อยู่วงชุบหัวแตกครับ ตายนะครับ ใกล้ๆบ่
บัก
อุ๊
ใต้สะพานใต้สะพาน เป็นปิชุบ เอามาลงนี่
ลงมาได้
พบศัตรูแล้ว
มีคนข้างหน้าครับไกล
หนึ่งหนึ่งว่ะหนึ่งหนึ่งไปเฮ็ดหยังพี่น้องเนาะหนึ่งหนึ่งไปเฮ็ดหยังผมก็อยากนั่นอยู่ ผมเล่นบ่เป็นเนี่ยแต่ว่าเป็นหยังคืออยากหนึ่งหนึ่งกับอ้ายเหรอ เห็นหลายคนมาท้าอ้ายแบบมือละ800,000คนหมดอ่ะ มาค่านี่นั่งยังตายได้เปล่า เป็นยังเพิ่นแบบว่า เห็นอ้ายโหดเกินบอกยึดยังไงเอาเว้ยบ่ได้โหดดอกสู
บอกครับเขาซุ่มเขาน่าจะอยากออกแบบ ออก stream อ้ายไหมครับ
อ๋อว่าได้ โชว์สเต็ปเอียงเสีย
แม่นแม่นครับ
ว่าตึงจัดเอียงสิบอกหรือเปล่าวะ อาจจะมีส่วนนะอ้ายก็บ่ค่อยเข้าใจดอกแม่นเวลาเพิ่นมาถ่ายดึงๆเสียบางคนก็มี บางคนก็อยากเล่นซื่อๆบางคนก็อยากมีอย่างแอบแฝงอย่างเสียนั่นอ้ายก็
ฟรีไฟ
ใจเย็นนะเดี๋ยวขอวงดักก่อน
ค่อยบอกมีไอ้บอย
อีบอยอีบอย เอามันใส่บักอยู่ในกลมๆอ่ะมันใส่กันอยู่ในกลมๆนี่แหละ
โอ้ไอ้มาอยู่ข้างๆสลิงไอ้สลิง สลิงมาสลิงมา
มันคือยิงบ่ติดวะ
Double kill.
เฮ้ยไอ้ถือบักนั่นลาดว่ะ
พบศัตรูแล้ว
ข้างในมันลาดได้ว่ะ เดี๋ยวนะ บางทีอยู่ข้างโรงงานนี่นะ
Mission accepted.
เดี๋ยวมันอยู่ข้างโรงงานนะไอ้สัว
มันหนีครับ
มันเข้าไปข้างในแล้วเข้าไปข้างในแล้ว
พบศัตรูแล้ว
ดาวหนึ่งครับ
เข้าไปข้างในอีกตัวนึง
ดาวหนึ่งครับ ได้ไหมครับไออันนี้ผมเปิดตาละได้ไหมครับ
มันเหลือได้คนละตีกันมันคนละตีกัน
ดีครับอันมัน
ได้ปะได้ปะได้ปะ อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละมันคนละตีเอามาได้ ไหวไหวตีเข้าไหว สวยอีบอย ต้องแบบนี้สิเนี่ย
สวยเลย สวยเลย สวยเลยครับ
ไปเชื่อว่ากันนะ
อยากเล่นตายครับแต่ว่าได้บาเลตนะครับ
ไอ้วอกัน บัก
คน
แบบวงชุบนี่วงชุบเดี๋ยววงชุบอีกเถอะ
ครับ
วงชุบเลย
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมจัดการมัน
พออยากเห็นเจ้าเล่นซีซีโอ้ผมเล่นโคตรกากเลยเอาตรงๆครับผมเล่นกากผมก็ยอมรับด้วยว่า
หัวแตก
ผมเล่นแบบนี้ผม
หัวแตกครับ
บ่ได้ไหม
อยู่วงชุบหัวแตกครับ ตายนะครับ ใกล้ใกล้บ่พอมี
Triple kill.
เจ้าได้ยินเสียงข่อยบ่
เออ ยินอยู่ล่ะ บัก
อุ๊
ใต้สะพานใต้สะพาน ไปสุบ ช้าดิหมอมึงนี่
Kill.
รถมาดอกหมอก
ดาวดาวครับดาว
เรียบร้อยป่ะสวยต้องแบบนี้สิ เอามันดับเนี้ยไปได้ฮะจังซี่จังซี่
แตกครับแตก
แล้วเหรียญบ้งฟังวีดักกับมันดอกกรอบมันกลุ่มมันบอยไม่ชุบมูคือหรือเปล่า
แม่นครับแม่น
หมหัวสะพานนะหมหัวสะพานที่ตัวเนี้ย
ผมชอบมันจะมีไอวอร์ดแดงอยู่ครับ
ถึงฟ้าถึงฟ้าสองตัวเลย
ดาวครับบนผ้า
ว่ายังไงวะ เอามาลงนี่
ลงมาได้
Dominating.
พบศัตรูแล้ว
มีคนข้างหน้าครับไกลๆนี่ครับมันอยู่ อันนี้มันจะอยู่ตีนสะพานนี่ไหมครับไอ้
Unstoppable.
ทีนี้มันนั่งจอบยิงซุ่มเจ้าอยู่เด้ไอ้
แมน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 เห็นอยู่
โอ้ไอ้นี่ไอ้
หลังบ่
หลัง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 
แม่น ครับมันจอบยิง
หลายเลยวะ อ๋อ จับดักจับดักสาบ้านที่ห้าเอาดับเนี้ยวะ
แตก
หัวถึกหัวถึกหัว
คือเก่งแต่ลาดคิวกูไอ้ไก่ระวังนะครับเรื่องสะพานมันลาดคิวผมครับ
เอามันสวย
แตกแตกครับไอ้ไก่แตกครับ
ตรงนี้เตียอยู่ไหนอีบอยอีบอยไมเฟน
อีบอยอีบอย
มันเพิ่งลงน้ำโตอะไรบ้านหลังเดียวกัน
พบศัตรูแล้ว
เรียน เรียนพาเสียบดากสิหมอ ก้าวไอ้เรียนพาเสียบดากสิหมอ
ข้างล่างครับข้างล่าง
ไหนใส่มันอยู่ไหน เมื่อกี้
มันอยู่หนองวงครับ
เสียบดาบพันเอาเกี่ยเอาหมอเสียบดากกูว่าแล้ววะ สาบ้าน อ๋อดีพี่ไอ้ก็อ๋อหัวอยู่คือสาวๆ เออ ไหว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 
ไอ้ไก่มี มันอยู่ตรงไหนครับ ตัวเลยครับ
สวยสวยอีบอยคือมันอีบอยแล้วโมอีก
ระวังนะครับอีบอยแห่งหลังครับ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
พบศัตรูแล้ว
ข้างหลังกกกกันเนี่ยบักยมเนี่ย
หลัง หลังวงไหมครับ
วย
Spree.
มีคนถือกับระเบิด
ยังไงฮะ ยิงไปก้อนนะจังหวะนี้
อยู่ไสครับ
จัก
เอาเรียนมาหาแล้วก็บ่เห็น <laughs>
ดีแล้วอยู่แถวนี้อยู่แถวนี้ซุมนี่ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
แม่นแม่นครับแม่นครับ
พบศัตรูแล้ว
เฮ้ยนี่ ไอ้ว่าหมาแถวนี้ไอ้ว่าเนี่ย
พบศัตรูแล้ว
เฮ้ยยี่ดีกัน
นี่ครับเปิดแล้วครับ
เอาแล้ว หายแล้วหายแล้ว หายโอ้เรียนล่มแบบข้านั่นมื่นว่ะเฮ้ย
<laughs> เลือดมือลม สวยครับสวย
สวยเรียบร้อยหนึ่งสองซ้ำซ้ำไหมหมอซ้ำไหมกูเนี่ย โอ้โหนี่แสบด่ากันบ่ด่าวะหังเถอะ
พบศัตรูแล้ว
มันทนพลังพิษอะไรแรงไหนวะ
หัวแตกครับผม
หัวแตกก็บอก เอ๊ะเดี๋ยวมาบเลยวะ
ก็ได้ที่หนึ่ง3 เกมแล้วอ่ะ
สวัสดีเราป้องไปครับผมกดไลค์ครับพวกเรา3เทียด้วย